เป็นเวลาสองอาทิตย์กว่านะ สามอาทิตย์อะสามอาทิตย์เกือบ
ช่วงนี้เซียนจันทร์ป่วยนิดหน่อยก็เลยเข้าโรงพยาบาลผ่าไข่
จำเป็นเขาจำเป็นจำเป็นให้คนต้องรู้หรือเปล่าเนี่ย พูดเพื่ออะไรเนี่ย
เข้ากับเข้าโรงพยาบาลผ่าไข่
เดี๋ยว เอฟ ซี เอฟ ซี ผมโกรธนะ เดี๋ยว เอฟ ซี ผมโกรธนะป่าอย่าป่าอย่ามา มาแน่นะ
อ้าว มาสิเนี่ย กินเสย
เออ
หนีไหม
ไม่มีนะ
กูด้วย เข้าออสยังไงวะ
เอา อืม
สองสองอ่ะ บ่บ่ได้เข้าออสปะเนี่ย
บ่แล้ว
เข้า
ออกใช้อันนี้
เออ
สองสองเสประมาณสามสอง สามสอง
นะได้เข้าออสก่อนนะ
นะ
เอาแล้วเซียนรง
มีเนาะ อ๋อ อืม
โอ้ ขายังอยู่ครบอยู่
เอากินแล้ว
กินอยู่ตัว มากินอีกอ่ะ
กินอีกก็ลบอีก
ลบอีกลบไปไหนวะ
เออ
ห่างแย่ตูได้มันต้อง ถ้ากินออสก่อนละตัวเลยจะแย่เข้าวัดได้
บ่แพ้เจอว่ะ
แพ้แล้วนะ
เซียนรงบอกหวานเจี๊ยบครับผม
แพ้นะ หวานเจี๊ยบ
หนึ่งศูนย์ครับเซียนรงนำครับสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี เอฟ ซี
กินเลย
โควิดบ่ ยามสูงนี่ยามสูงนี่
เออมา
โอ้มันก็บ่พกไงวะ
<laughs>
ตายแล้วกู ย่างไปหาอะไรพี่
บอโอ้ตาย
ย่างออก
ต่อ ต่อต่อต่อ เวรละกู เล่นแผนนี้
เอาละ
เนี่ย
มันจะหนีไม่ออก
แม่บอกกิน
เอาละครับ อุดร อุดรจะเดินยังไงครับ
บอกว่า ของง่ายเขาจะได้ของง่ายๆ
อุดรธานีสีแดงนะครับสุพรรณบุรีสีเหลืองครับผม
ไปได้เหรอ
ไปเลย
อย่าเลยไกลนะครับ เดี๋ยวตกกระดาน
ต้องไปทางนี้
ไม่เป็นหน่อยซองเลยนะ
ก็ต้องเอาสองสองให้ผมไม่มีตัวเดินแล้ว
เอาก็เอา ไม่ได้ของฮอตอยู่ป่ะ
กินกิน คุณป้าฮอต ไม่เวิร์กว่ะ
ชนะบ่เนี่ยวะ ลองดูชนะบ่เด้อเด้อ สามสอง บ่เนี่ยดิ
ชนะอยู่ฮอตสองตัวเนาะ ไปไหนได้
แล้วนะ อุ่นเนาะ เออ ดักไว้นี่ ย่างนี่ตัวนี้เออเอา
เดี๋ยวพัด
เอาเอามา
เอาก็วางนั่นวะ
เอาก็บ่ขาด
เออกูทำไมไม่ข้ามวะถามเลยโอ้โห เสียของเลยกูมา
แพ้แล้ว
ยางมาหมดไปเขามุมหมดอ่ะ
เดินไม่ได้แล้วนี่เขาว่าจะเสมอวะ
แพ้แล้วนะ
ไปเขามุม
เสมอได้มา
ยางไปเขามุม
ฮะ
ต้องเขาไปมุมพุ่นนี่ได้
เข้าอะไรเราจะฮอตตรงกลาง
ก็ได้ฮอตเนี่ย
จะจ้างตัว
โอ้จ้างเขาไปจากมุมจริง
อ่าครับผมเสมอหนึ่งหนึ่งครับสุพรรณบุรี
เออตกใจ
ตกใจเลย
กับอุดรครับอุดรชนะครับตามเมื่อกี้
ย่านเด้ ย่านหลายขนาดเก็บขนาดป่วยอยู่นี่
เซียนลงณสุพรรณครับเซียนจันทร์ณอุดร
ขนาดป่วยอยู่นี่นี่
เฮ้ยปวดที่ไข่ไปที่หัว
ไอ้
แล้วไม่บอกไม่บอกไม่บอกให้คนรู้เพื่ออะไรเนี่ยถาม
ไม่ใช่ไม่
<laughs>
ไม่ใช่ที่สมองซะหน่อยมันเกี่ยวอะไรกับสมองเนี่ย
สีเหลืองอุดรธานีครับ สีแดงสุพรรณบุรี
โอ้เปิดผิดตัวแล้วกู
ไป
กินแหละ
นะ ขอมาขอมาแต่ขอกินพอเด้
<laughs>
หมดตัวเดินก่อนเลย หมดจริงแหละอ่า
ไม่เป็นไงวะ อะไรวะไปงานหนังไปตัวนี้ตัว
หมดตัวเดิน
ขอบคุณทุกคนที่รับชมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามนะครับผม
หมดตัวเดินก่อนวะ แพ้เซียนจันทร์ยังไงวะ
อย่าไปเกี่ยวไปมานั้นน่ะจับไว้ ต้องกินตัวมีทางเดียวตัว พูดไปวันนั้น เรื่อง
มีหลุดอีก ไป
นะ
สองสองสอง
นะ
สองไม่ได้ หมดน้อย นะปึ๊บปึ๊บ มันก็น่าลุ้นอ่ะ
อ่าดู น่ารู้ไหม มาเท่าไหร่เนี่ย
อ่า สี่ห้า มันสองตัวเหมือนกัน ฆ่ามันก็ไม่ได้วะ
พอแล้ว
ตาย และ
แพ้นะ
อ่า
โอ
บอกบอก เอฟซี
้
หน่อย
อ่า
สุพรรณบุรีแพ้นะครับผม แพ้สองหนึ่งครับ อุดรชนะสอง
เรียบร้อย
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ช่วงเที่ยงครับผม กดติดตามไว้นะครับผม เราเจอกันช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกดไลค์กดหัวใจนะครับผม เจอกันใหม่ครับ